รับ
อ่านี่
กดรับเพื่อนตรงไหนวะกดรับเพื่อนตรงไหนวะ
ดูคนหล่อ
กดรับเพื่อนตรงไหนอ่ะ
กดรับกดกดรับเพื่อนกดติ๊กถูกแล้วกดยืนยันก็
มันไม่มีมันไม่มีขึ้นว่าใคร add เลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวแชร์จอให้ดู stream มัน
ว่าเฟรน
<laughs>
มาให้ไอ้เหี้ยซอมบี้เหี้ยเลยอ่ะ
ก็พี่เห็นพี่เห็นน้องออนได้ใช่ไหมเนี่ย
เออเนี่ยมันขึ้นว่า on เนี่ยแม็กเนี่ย แม็กสามดีอ่ะ ตักแล้วแล้วไอ้นี่มันต้องชื่อมันไอ้กำแพงบ้านมันเรียกว่าอะไรอ่ะกำแพงบ้านอ่ะ
ก็วอวอโฮมเมียน้อง <laughs>
วอไม่ใช่แล้ว
เนี่ยปะ
You can plant
สวัสดีหนุ่ม
corn อ่ะไม่ใช่นะไม่ใช่
ไม่อันนี้อันนี้มันแนะนำเป็นเกมแนะนำเป็นเกม
เอาหนึ่งเอาหนึ่งนะ เออเดี๋ยวลองพิมพ์ดูก่อนว่า terraria
อ้าวตาย <laughs> ต่อหน้าต่อตาเลย
plant
เฮ้ยพี่เจอนมไอ้เชี่ยนมอันตราย
กู กูไม่รู้ว่ามันจะ craft ยังไงไงมัน craft ยังไงอ่ะ
แค่นั้นนะ ใช้ใช้ใช้บล็อกไม้ปกติเลยวางเลยอะ
เออบอก
อ๋อไม้ปกติ
มึงเล่นไหม
เชี่ยนมเต็มเลยอะโอ้โห
อ๋อ กูไม่เคยเล่นไอ้สัส
เล่นไหมครับจนชินไงกัน
เฮ้ยเฮ้ยนมโคตรโหดโอ้ มานมนมเหรอ
ผ่าน
เฮ้ยมันมีมันบอกเหมือนกันเลยว่ะมีหนึ่งไฟล์ล้มเหลวในการตรวจสอบและถูกดาวน์โหลดใหม่
ก็ได้นั่นแหละ
แล้วแล้วน้องก็โหลดโหลด tMod เว้ย
พอถูกดาวน์โหลดใหม่ปุ๊บแล้วมัน ไม่ไม่ไม่พอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บมึงก็มันมันเรากดเข้าใหม่แล้วก็เดี๋ยวกูจะเชิญใหม่ถ้าไม่ได้ก็เรากดเข้าที
เออเออ
<laughs> กดเข้าทีมอส
ถ้าถ้าไม่ได้ก็กด tMod ไว้เนาะ tMod ช่วยทุกอย่างเชื่อพี่ดิ ระวังสลามสลามม่วงโคตรเหี้ย
กำลังวิ่งไป
อ่าเชิญเธอได้โปรด
เลย ระวังมิมุรุนะ
อะไร
โอ้ยกูตกกูลืมไปว่าเกมนี้มี falling damage
นะครับก็มี
มาช่วยพี่หน่อยมาช่วยพี่หน่อย
โอ้พี่ผมก็ไม่มีอาวุธเหมือนกัน
เฮ้ยเจอกล่อง
ระวังหลังหลังมาหลังมาไปปิดหลังหน่อย เอานี้ไปเอานี้ไป
ครับ
ในนี้มันมีมันมี monster หรืออะไรไหมใน
ยังไม่ได้น้องยังไม่ได้อยู่กับพี่เอาไปไป
ในต้นไม้โลกมันมีมันมี
แย่แล้วแย่แล้วเราแย่แล้ว
เราเฮียแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วพี่
ใช่เราแย่แล้วน้องเราตายแน่น้องระวังหลัง ลาก่อน
รอด
เอ้อ
ผมผมผมรอดผมรอดผมฆ่าได้รัวๆเลย
ใช้ชีวิตของฉันให้เป็นประโยชน์นายต้องรอด
กูได้เอ่อ ทำไมกูเปลี่ยนเป็นถือนี่ไม่ได้วะอ่ะเปลี่ยนเป็นถือดาบไม่ได้เอาถือได้แล้ว
ก่อน ได้โปรด
ฮะ อะไร
ก่อน อะไร
ฮะอ๋อโอเคครับ
ใกล้อยู่ข้างล่างเหรอ
อ้าวกูเผลอโยนไฟกูขอโทษ
ไอ้สัตว์
อุ้ยพี่มีอาวุธแล้ว
อ่า
ผมมี recall potion lesser healing potion
เนี่ยเนี่ยกล้าพี่พี่ต้องการอันนี้เนี่ยกล้าเดี๋ยวพี่ให้ดูอันนี้เนี่ย
อะไร
อ่ะโยนไปละ
โอเคออกเกมแล้วหนีดีกว่า
สองอันเองนะ
ได้ชูริเคนมาชูริเคนมันปาไงอ่ะอ๋อกดคลิกซ้ายชูริเคน
ไปไปไอ้เหี้ยตอนนี้พวกเราเล่นสายปืนกันหมดเลย
ชูริเคนอ่ะ
ก็มัน มันไม่มีแล้ว
เฮ้ยใกล้จะตายเอานี่ไปก้าเอานี่ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผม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 มียาอยู่ผมมียาอยู่กินยังไงวะ
regeneration อ่า กดกดเทปพี่บอกอยู่เออ
อ๋อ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 
ใครตกอ่ะใครตกอ่ะตายอ่ะ
อุ้ยอุ้ยผม เออโอ้ย
โอ้
กูเห็นเขาเอากับดัก
อ้าว แต่พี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 ่ทำพี่จะทำอะไรวะ
ใส่ในกล่องแล้ว มีไม mining potion ด้วย
กล้ากล้ากล้า อืมอ่ะอืม
โอ้ no
กล้ากล้ากด อี เอส ซี ขึ้นมาแล้วเห็นไหมรูปดาบที่มันเป็นรูปดาบแบบข้างขวาสุดอะ ลองกดลองกดให้เป็นดาบไฟดู
ไม่เอาอะ
โอ
<laughs> ผมเห็นนะซ้ายล่างน่ะมันขึ้นว่าอะไร
้
พี่อะ
อืมกูก็เพิ่งเจอผีที่มันเหมือนผ้าคลุมเลยอะ
กล้ามาเดินทางกับผมไหม
กู กูยังเล่นไม่เป็นเลยนะเพื่อนมึงจะเอากูไปจริงๆเหรอ แน่ใจนะเหรอตาก
มีถามด้วยนะแน่ใจเหรอ
มึงแน่ใจแล้วเหรอตาก กูอาจจะไปกับไอ้เชี่ยดาบแคตตัส
ก็ยัง ก็ยังดีกว่าดับ
บาโลน
<laughs> ที่ก็ยังดีกว่าดาบที่มึงใช้
เอ้ยเงินทองคำด้วยวะใครตายวะ
ผมตายเมื่อกี้โดนสลามสองตัวลุมแกงแวง
อ่าเอาหีบทองไปให้งั้น
ว้าวทำอะไรได้
ลองดู เอาเอาเตาเผาอะไรมาวางด้วยนะ พี่ไปจนภัยต่อละ
อะไรนะตาก
พี่จะเป็นสายดาบ
ไปดีกว่า
ไปไหน
จะเดินตามกูเนี่ย
เดินตาม อุซุมารุมา
เดินตามพี่ตากงั้นเหรอ
อีกคนนึงแม่งเล่นไม่ได้แล้วแม่งเข้าเลย เพราะน้องไม่ใช่เจ้าของเกมอย่างแท้จริงหรือเปล่า
เกี่ยวเหรอถ้าถ้ามันไม่ใช่มันก็น่าจะเข้าไม่ได้แต่แรกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเห็นมังกรอยู่ข้างหลังไหมน้อง หลังพื้นเนี่ย
ไม่เห็น
ไปลงไปกับพี่พี่มีอะไรจะให้ดู
ของดี
มันมาแล้วน้องระวังตกเจ็บ ไม่เจ็บเท่าไหร่
กัน
คุรูซูมารู
นี่ยังไม่แปลกเลยผมบอกว่าเจอของดี
เอ้ยกูไปออกเดินทางละ
ออกเดินทางด้านซ้ายเหรอ
โอ้ต้อง
ก็ต้องด้านซ้ายแหละด้าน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 ขวาไม่น่าได้
ระวังด้วยนะน้อง ระวังด้วยนะมันอันตรายมากที่นี่แหละที่ตายตรงนี้แหละ
เอาน้ำยารีคอไปแล้วกัน มันแยกอ๋อเนี่ยแยก item
ไปน้องมาขุดแถวนี้กันเถอะมาลงถ้ำตรงนี้แหละ
แล้วก็ แล้วก็
ไปขุดลงขุดลง
ไนโอไปสักอันหนึ่ง ไนโอแล้วก็
อ่ะ
วอร์มโฮ
เจอเจออยากใช้เอาไป
ไม่ไม่เอาวอร์มโฮ อ้าวแล้วน้ำยาขุดไปไหนแล้วใช้ไปอ๋อยังอยู่โอเค
โอ้แม่สาวน้อยดูนั่นสินั่นเรากำลังดูอย่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งทำอะไรทั้งสิ้น ทำแบบนี้ก่อน
อุ้ย เฮ้ยผมเจอโนมผมเจอโนมเมื่อกี้ มีโนมด้วย
เจอลงในทะเล
อะไรนะ
อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งทำอะไรนะ
เจอลง ถ้าเจอลุงในทะเลทรายแล้วก็ลงมา
ทำไมอ่ะ
พวกพวกพี่อยู่ข้างล่างดู
โอ้ยกูจมน้ำอ๋ออ๋อว่ายได้ เราเราว่ายยังไงอ่ะอ๋อ spacebar ค้างเหรอหรืออะไร
มันมันว่ายขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีของเชี่ยสัตว์ประหลาดน้องหนีหนีไป
โอเคงั้นกูไม่ลง
เอา พี่
กู
พี่เก็บเงินก่อนได้ไหมเก็บเงินสีทองอ่ะ
เฮ้ยกูเจอกูเจอ กูเจอกูเจอหัวตัวอะไรไม่รู้อ่ะเจอหัวตัวอะไรไม่รู้อ่ะดูดิ
พี่มีเก้าทอง
พี่พี่ต้องรีบลงมามันลงสู้ผมไม่ได้มันลงมาไม่ได้
อืม น้องเห็นไหมไอไอที่มันเป็นลูกกลมๆอ่ะกลมๆอ่ะ
อุ้ยมันตัวอะไรอ่ะมันตัวอะไรอ่ะมันเป็น แซนบอล
แซนบอล
ตัวเหี้ยอะไรวะ ผมไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้ จริงๆไปไหนไม่ได้เลย
จริงเหรอ
ไปไหนไปไหนผมก็โดนยิง
เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไป
เอ้ย
อ่าตายเลย
ไม่เล่นแม่งแล้วไอ้เหี้ย
หัวร้อนหัวร้อน ถ้าใช้มันคือดาบเอ็กคาลิเบอร์
มาทิ้งของยังไงอ่ะ
ทิ้งของ
แต่ตา
กดกดอะไรวะ
ตา
เอาเนี่ยได้ละ
ชิปอะชิปแล้วก็อันนั้นเลยก็ได้ ลากไปทิ้งหรือว่าจะลากไป
ฟ้า
อะไร
ทิ้งถังขยะก็ได้
อะไรอะไรนะตั๊ก
สีแดงแสบตาเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแทน
อ้าวงั้นเราเลือกสีฟ้าไป
โอเคโอเคสีฟ้าสีฟ้ายังมันทำลายสายตาต้องใส่ออฟตัส ไง
อืม
ไม่ใช่สปอนเซอร์กูก็โฆษณาให้ เราไม่ดังไม่เป็นไรหรอก
โอมเราน่าจะตายนะถ้าเราไปข้างหน้าโอ้แต่เรามีแผน
ไม่ตาย jungle เอง
ไหนแค่
ไม่ใช่เราต้องว่ายน้ำไปอ่ะ
อ๋อ
โอ้กาไม่ ดูเสียนดูเสียน
ตากเซียน
อ่ะ อ่ะก็ โดด โดด โดดขึ้นเรื่อยๆไม่ตายมันรอดอ่ะ
อ๋อก็ไม่ยากมาก
เหมืองใหญ่เนี่ย
มีคนมีมีคนคิดถึงเราอ่ะ
กากากามึงจะลงเหมือง jungle จริงเหรอ
เราจะไปตามหาตัวนั้นกันตั๊ก กูกินยาแล้วด้วยตั๊ก
ไอ้ไอ้ ไอ้ก้าไอ้ก้าเกิลโคตร
เดี๋ยว
โซกิไอโซกิตายแล้วโซกิ
ได้
อุ้ยเชี่ยตัวอะไรวะ
อ๋อสลามสลาม
Jungle Slime ว้าว
สลามสลาม เอามาอีกได้ไหมข้างบนด้วยอ่ะ
แป๊บหนึ่ง
กล้าไหวใช่ไหม
ไม่รู้ ตีบอลครั้งแรกไม่ได้ก็ตีใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
เออมันครับง่ายๆเองบอสไอ
ถ้าเราถ้าไปวางข้างบนได้ไหม
ได้ได้เอาข้างบน
แต่ว่าระยะมันไกลอยู่นี่
เอาเลยนะ
ระวังเขาแป๊บนึง
เอาเลยไหม
เอาเลยก็ได้ อ๋อผมยังไม่
เอ้ยมานี่มานี่ นี่กว่าไอ้กูอะ
ไม่นะตอนนี้ผมอยู่ไหนเอาเจอแล้ว
นี่คือล็อกเกอร์
อาจจะตีรอบแรกอาจจะไม่ได้
กินยากล้ากินยา
กลับบ้านโอ้โหกลับบ้าน
ไปไปพยาบาลพยาบาล
พี่ไหวใช่ไหม
ไปอยู่รีบมาด้วย
โอเคโอเค
พยาบาล พยาบาลเป็นไง กี่บาทแพงไหม
สอง silver
แพงมาก จุดแม่ไอสกิลไอเนี่ย
แป๊บนึงนะพี่รอแป๊บ อัพตังค์อยู่ตังค์ผมไม่พอตอนนี้พอละ โอเคโอเคกำลังไปกำลังไป
เป็นโดนพยาบาล
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว เอ้ยธนูไฟผมหมดแล้วนี่หว่า
กล้ากล้าขอ
พี่มันมี
ทำค่าค่าลูกน้องมันได้ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้เหี้ยผมไม่เห็นว่ามีลูกน้องมันเอาพี่พี่กลับมาก็ได้ปะ
จะตายแล้ว มันมาละ มันรอรอไว้นะกูจะขึ้นไปก่อน
อุ้ย ลูกน้องมันเพียบเลย อุ้ยชิบหายผมกดผิด ผมเปลี่ยนปุ่มแป๊บแป๊บนึง
ได้ได้
โอเคโอเคเปลี่ยนเสร็จแล้ว เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เอาละของจริงนั่นน่ะ กากาถอยถอยถอยมันแรงมาก
โอ้เกือบตายเกือบตาย
มาเร็วมาเร็ว
เอาเสียงผมได้เสียงมันเลอด้วยเมื่อกี้
โอ้โอ้ โอ้ ปากเป็นชิบหาย
เข้าใจแล้ว คำว่าผู้เล่นใหม่น่ะ
ดูนะตอนหลังเกมมึงจะกลายเป็นขี้ไอ้สัตว์ ขนาดได้ชุดเกราะใหม่ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ แต่ก็อึดโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย หนีหนี หนีกล้าหนีไป อ่าไม่ทันเฮ้ยทันไหม
ไม่ทัน แต่ถ้าสมมติผมไปเติมทันก็คือมันยังมันจะไม่รีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เราต้องติดตอนกลางคืนด้วยให้หมดให้ทัน
เดี๋ยวเริ่มไม่ทัน กล้าถอยเลย
เฮ้ยอีกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหพี่โคตรเกลียดท่านี้เลยว่ะ
อ๋อเมื่อกี้เหมือนผมจะทันพี่แต่ว่า ทันหรือเปล่าวะ
มันแบบเหมือนเป็นบั๊กอ่ะเหมือนแบบเป็นบั๊กอ่ะเมื่อกี้
เออ แต่เออมันผมกดกดรีตอนที่ผมตายพอดีอ่ะ
ใช่ใช่มันก็เลยแบบ เพิ่มเลือดมาในครึ่งหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เหมือนไม่โกงอ่ะ
อุ้ยอุ้ย พี่ไม่โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่พี่มันกำลังไปมันกำลังไปผมสามวิผมสามวิสองหนึ่ง
อ้า
พยาบาลเราจะตาย
เรามันไม่ตายหรอก แต่เราเนี่ยจะตาย
พยาบาล พยาบาลก็จะตายเหมือนกันตอนนี้
อีวานมันฮิวตัวเองได้
เราช่วยพยาบาลนะทำไมพยาบาลไม่ฮิวเราฟรีใจร้ายจัง
เออมึง เออ
ตายเหรออ๋อ
กล้า
ฮะ
ไปแล้วไปแล้ว
เจ็ดวิพี่รอก่อนเจ็ดวิหก
เจ็ดวิเลยเหรอ
ห้า สี่ สามพี่
ไอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันมาแล้วเนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหมาแบบไม่บอกกล่าว
เออ โอ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่ได้ใส่ item เลยครับ ยาเลคอเก็บไปก่อนแล้วกัน
กล้ากล้ามามาทำลายลูกน้องกระจอก เออโอ้โหสบายเลยชิวเลยสบายใช่เป็นไงอึดขึ้นไหมอึดขึ้นไหม
ชิวๆไม่ผมใส่ไอ้ตีเป็นห้าอยู่แล้ว ที่พี่ให้มาตอนนั้น
แล้ว แล้วพี่ให้อันนั้นไปอีกล่ะก่อใหม่อ่ะ
มันมันใส่ทับกันไม่ได้นี่
ใส่ใส่อีกล่ะที่เป็นห้าอยู่แล้วเหรอ
ใช่มันมี
อ่า เอาพี่ครับผิดทางงานพี่พี่น่าจะครับหมวกให้อะไรเงี้ย เออ
เฮ้ย
พี่เสียไปตั้งหกสิบ silver นะ เท่าเท่าเดิมใช่ไหมตอนนี้ไอ้เกาะนั่นน่ะเดี๋ยวเอาให้คนอื่นแล้วกันโอเคไหม
โอเคอุ้ยอุ้ยรอบนี้ร่างสองเร็วขึ้น
กล้ากล้าใช้
แต่ผมไม่มีมานะ
ใช้ใช้อันนั้นไง เร็วรีบทำลายไอ้ตัวลูกจ๊อกก่อน
อะไร
หนีก่อนหนีก่อนถอยถอย อ่ามันไปตามกล้าอะไรวะ อ๋อมันตามพี่แล้ว
ขอฮิวก่อนแล้วผมผมขอจัดของก่อนแป๊บนึง
มีของจัดของ
แป๊บนึงผมหาที่ warp กลับบ้านก่อน
พี่จะตายแล้ว
ผมใส่ที่ warp กลับบ้านไว้ไหนวะเออนี่ไงเจอแล้วโอเคโอเคโอเคมาแล้วมา อุ้ยเมื่อกี้ฟ้าผ่าด้วย
เอ้ามันมาแล้ว เฮ้ยกล้าวิธีหลบท่านี้พี่พี่ดู pattern มาแล้วเราต้องเดินตรงๆแบบเดินอย่างเดียวเดินแบบนี้อย่างเดียวเลย
อ๋อเดินวิ่งไปเลยอ่ะเหรอ
เออใช่แบบนี้แหละเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม
อ่า
เนี่ยเดิน มันจะทำสามครั้งแล้วก็จะแอกแอกไปเรา
พี่
เห็นไหม
ผมได้ไอ้นี่มาด้วย
มันจะพุ่งใส่สามครั้งก่อนจะแอกเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะไม่ไม่สามารถคำนวณได้
พี่พี่พี่
กลับฮะฮะ
ผมได้เออ
แล้วไม่กลับก่อนนะ
ผมมัวแต่จะคุยกับพี่ไงขอโทษขอโทษ ผมได้ไอ้กระบองอะไรไม่รู้มา Heavy Breathing Lead มันเป็นกระบอง damage แต่ damage แต่เดี๋ยวให้พี่ดูว่ามันพี่จะใช้ไหม
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว ดูก่อนสิบวิพี่สิบวิพอดีรอก่อน
พี่จะตายแล้วน้องเอ้ย
โอ้ชิวๆพี่ก็วิ่งวิ่ง
สำหรับพี่ KAImoon สำหรับพี่ KAImoon แล้วทุกอย่างมันชิวๆครับ
พี่พี่ สองหนึ่งเออเนี่ยพอดีเลยพี่โอ้แต่เชื่อแม่งเรื่องเกิดมาไม่มี stamina ว่ะ
กล้า สู้กับมันนะพี่ไปฮิวก่อนเฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเอามันเอามันให้ลงเอามันให้ลง กล้ามันตายก่อนกูอีกสัตว์
ผมวิ่งเร็วผมวิ่งเร็ว
เอา
ผมวิ่งเร็วผมวิ่งเร็วผมวิ่งเร็ว
เฮ้ยพี่ เฮียวิ่งเร็วเฮียอะไรเราบอกให้กลับไปกลับไง
โอ้ยกูน่าจะกินยา
ว้าวว้าว โอ้พี่รอดว่ะตาตานี่พี่รอดว่ะ
รอต่อไหม
ไอ้เชี่ยมันแววแววแววรัวเลยกูไม่มีวิ่งเร็วดิ
<laughs> ห้าสี่สาม สอง
มันน่าเกลียดขึ้นมากกล้า
หนึ่ง
ดูดีดูแม่งดิ <laughs> ดูแม่งเล่นดิ มันจะจะกลับเอเรียเก็บแต่งคลิปอ่ะ
การเปรียบเทียบที่มีภาพเลยนะครับ
ฆ่ามันได้ไหมกล้า อีกนิดเดียวกล้าฟันมัน ทำ
ไม่ใช่เรื่องที่จะขอเฮ้ยเฮ้ย
อีกทีนะเอ้ย โอ้ โหกูเต้นเลยกู กูเต้นเลย
เฮ้ยพี่ผมผมได้ถุงมา
ได้ถุงเหรอ
เออ
เออมันมันมันได้ถุง
เปิดเลยนะเปิดเลยนะเปิดเลยนะ
มันได้ถุงกี่อัน
เปิดเลยนะ ได้อันเดียวผมได้มาอันหนึ่ง เอาผมเปิดเลยนะ
เป็นเลยเป็นเลย
กดใช้ยังไงกดเปิดยังไง
เดี๋ยวพี่ไปเอาเงินห้ากู
เฮ้ย ได้โล่มาได้โล่มา
เฮ้ยพุ่งได้กดกด A A B B สองครั้ง
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ย ได้ไงถุงอีกอัน
นี่
มีได้เงินเท่าไหร่
อ๋ออ๋อ เออ
อ๋อเงินมันอยู่ในถุง
โอ้สิบเอ็ดโก สิบเอ็ดโก
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปเก็บเงินพี่ก่อน
อ่ะพี่เอาแร่ไปพี่เอาแร่ไปถือว่าอ่ะผมให้พี่นะพี่ครับฝากครับหรืออะไรให้ผมด้วยอ่ะ เอาไปนะอ่ะผมโยนให้ละ
โอ้สู้อีกเราสู้สบายแล้วนะตอนนี้
ครับ ได้ได้ได้
ไปเหลืออีกตัวหนึ่งที่เราต้องฆ่า
พี่พี่เอาเอานี่ไปเอานี่ไปเอานี่ไป พี่จะได้เล่นสบายอ่ะนี่อันนี้ เห็นไหมที่ผมโยนไปอ่ะ มันเป็นมันเป็นยาวิ่งเร็วอ่ะ